วันนี้สำหรับเพื่อนครูครับจะเป็นหน้าที่ของสมพงษ์อุมวันเดี๋ยวผมต้องขอเวลาต่อไปหาสมพงษ์อุมวันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ onsite ได้ทุกโรงเรียนหรือยังนะครับก็จะได้ฟังความคืบหน้าของการเรียนการสอนนะฮะในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครู
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับท่านสมพงษ์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
พุธที่ 10 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับหลังจากรับบุญรับ อิ่มบุญกันเรียบร้อยแล้วก็มาฟังข่าวกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเทียนทองก็ได้พูดถึงที่ประชุมรัฐสภานะครับซึ่งเป็นการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 1 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2นะครับได้มีการลงมติในวาระที่ 1 เพื่อรับหลักการร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. จุดๆนะครับซึ่งสมาชิกรัฐสภาก็ได้มีการอภิปรายเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2564 นะครับโดยที่ประชุมเห็นชอบด้วยคะแนน 435 เสียงนะครับไม่เห็นด้วย 30 เสียงงดออกเสียง 2 เสียงนะครับและก็ไม่ลงคะแนน 1 เสียงนะครับซึ่งทางนี้นะครับท่านก็บอกว่า มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. จุดๆนี้จำนวน 49 คนและก็กำหนดระยะเวลาแปรยติภายใน 15 วันนะครับโดยร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. จุดๆนี้เนี่ยมีความมุ่งหมายในการที่จะพัฒนาเด็กและช่วงวัยให้มีความรู้ทักษะเชี่ยวชาญและความจำเป็นตามบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นข่าวยินดีที่ทางกระทรวงศึกษาธิการแจ้งมานะครับส่วนเรื่องของโควิดตอนนี้นะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าจากกรณีโรงเรียน คำสร้อยพิทยาสรรค์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับที่มีการตรวจเชื้อโควิดจาก ATK ให้แก่นักเรียนนะครับครูและก็บุคลากรทางการศึกษาซึ่งผลการตรวจเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการก็มีครูและนักเรียนติดเชื้อไปเป็นจำนวนมากนะครับเพราะนั้นก็บอกว่าต่อไปนี้นะครับโรงเรียนถ้าจะมีการตรวจคัดกรองอย่างนี้ก็ขอให้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดนะครับเพื่อทำการตรวจเชื้อเพื่อที่จะป้องกันความผิดพลาดเพราะว่าชุดตรวจที่ซื้อมานั้นคุณภาพอาจจะไม่ได้มาตรฐานนะครับก็เกรงว่าจะมีปัญหานะครับน้องอ้อมจากกลุ่มบริหารงานบุคคลสพมนครพนมนะครับแจ้งข่าวมาบอกว่าทางท่านศักดาชัยภัยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมนะครับก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา1ปีซึ่งต่อไปนี้ก็จะเป็นการประเมินครั้งที่2ก็คือ6เดือนหลังนะครับโดยจะประเมินในช่วงของวันที่15ถึงวันที่30พฤศจิกายน 2564 นะครับชุดแรกที่จะออกประเมินนะครับก็ประกอบด้วยท่านศักดาชัยภัยท่านประหยัดวังบอนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและก็ท่านผู้อำนวยการชัยนาทสิรินุมาศกรรมการและเลขานุการนี้ก็จะไปประเมินวันที่ 15 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับก็จะประเมินที่โรงเรียนปลาปากวิทยาและโรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับวันที่ 16 ก็จะประเมินที่โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม 24 พฤศจิกายนก็จะประเมินที่โรงเรียนนาว่าพิทยาคมและโรงเรียนโพนสวรรค์อันนี้เป็นชุดของท่านศักดาชัยไผ่นะครับเดี๋ยวชุดต่อไปเดี๋ยวจะนำมาเล่าในโอกาสต่อไปก็แล้วกันนะครับข่าวจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับโดยท่านภูวินโพธิสาขาและทีมงานประชาสัมพันธ์นะครับท่านเชิดชัยสินภูลและก็ท่านชัยรัตน์นันทสุริอารักษ์ก็พูดถึงผู้รับโอนประโยชน์ของสหกรณ์นะครับในกรณีที่สมาชิกเสียชีวิตนะครับก็บอกว่าผู้รับโอนผลประโยชน์จะต้องยื่นคำร้องขอรับเงินผลประโยชน์จากสหกรณ์ภายในกำหนดเวลา1ปีนับจากวันที่สมาชิกสหกรณ์เสียชีวิตนะครับโดย มอบสำเนา บัตรผู้เสียชีวิตแล้วก็บัตรประจำตัวของผู้รับโอนประโยชน์นะครับแล้วหลังจากนั้นสหกรณ์ก็จะโอนเงินทั้งหมดนะครับให้กับผู้รับโอนประโยชน์ภายใน 45 วันนะครับน้องสมฤทัยประธานพรส่งข่าวมาบอกว่าทางท่านปริญญาธรเสนาผู้อำนวยการสำนักงานสกสคนครพนมนะครับก็จะ ร่วมกับโรงพยาบาลธีรวัฒน์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ในการจัดหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพดวงตาเพื่อคัดกรองต้อกระจกให้กับข้าราชการประชาชนทั่วไปและก็ผู้สูงอายุโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับผู้มีสิทธิ์เบิกจ่ายตรงจากกรมบัญชีกลางตรวจวันไหนตรวจวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาที่สำนักงานสกสคนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับทางท่านผู้อำนวยการพัชรีวรรณพรหมคุณผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมนะครับก็บอกว่าขอเชิญร่วมทำบุญประจำปีของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมนะครับโดยจะทำบุญประจำปีในวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ที่ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งทำมาเป็นประเพณีทุกปีนะครับวันนี้หมดเวลาครับท่านสวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณท่าน สมพงษ์นะครับรายงาน5สำหรับเพื่อนครูเช้าวัน พุธที่10นะครับเอาเติมเต็มท่านสมพงษ์หน่อยนะครับเรื่องสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนม ท่านไพรัชชมศิริก็บอกว่า ทางสหกรณ์ทรัพย์ครูนครพนมเชิญสมาชิกนะครับทุกท่านได้สมัครเป็น สมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย หรือว่าสส สท นะครับซึ่งคุณสมบัติของผู้สมัครเป็นสมาชิกก็ ได้แก่สมาชิกสามัญนะครับออมทรัพย์ทุกกลุ่มทุกอาชีพ นะครับ8กลุ่มอาชีพมีสุขภาพแข็งแรงอายุ 20 ปีถึง 70 ปี นะครับสมาชิกประเภทบุคคลในครอบครัว นะครับหลักฐานการรับสมัครก็สำเนาบัตร ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับใบสำคัญต่างๆนะฮะกำหนดระยะเวลารับสมัครก็ เดือนสิงหาคมนะครับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนาะ อันนี้ ก็ยังมีหลายบัญชีนะครับแต่ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะฝากเงินกับทางสหกรณ์นะครับดอกเบี้ย รับฝากออมทรัพย์พิเศษเล่มสีเขียวนี่อัตราร้อยละ 2.2 ต่อปี นะครับเงินรับฝากออมทรัพย์พิเศษโครงการพิเศษ เล่มสีส้มร้อยละ 3.3 ต่อปีเงินฝากออมทรัพย์สหกรณ์นะครับร้อยละ 2.2 ต่อปี นะครับนี่ก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัด พูดถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดแล้วนะครับเป็นข่าวที่ โอ้เรียกว่าน่าเสียใจนะครับสำหรับน้องชายเนาะท่านผอ.ชูชาตินามเสานะครับบอกว่ามีการไปเที่ยว นะครับกับทีมงานที่ภาคเหนือ นะครับก็ได้เขาเรียกว่าตกอะไรนะตกบันไดบ่ นะครับทำให้ หมอตรวจบอกว่าเส้นเลือดโลหิตในสมองแตกใช่ไหมท่านผอ.ปัญญาสุทธิบุตร นะครับตอนนี้ถึงแก่กรรมแล้วว่าท่านนะครับลายผู้บริหารทางอำเภอศรีสงคราม นะครับทางลายของผู้บริหาร ของอำเภอศรีสงครามหรือว่าเขตนะครับท่านผอ.เขตก็รับทราบแล้วโอ้ยน้องๆเอ้ย นะครับท่านผอ.ชูชาตินะครับตี 4ส่งข้อมูลข่าวสารมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเทศนาพระมหาบุญช่วยคลิปดีๆนะครับการเทศนาการนั่งสมาธิ นะครับโอ้นะจากไปไววัน อนิจจังวัฏสังขาราจริงๆเนาะสังขารไม่เที่ยง นะครับในนามของ5นาทีสัตว์เพื่อนครูนะครับ ในรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์ของลุงพร้อมพันธ์กุลภานะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับของท่านผอ.ชูชาตินะครับนามเสาเด้อนะครับขอแสดงความเสียใจขอให้วิญญาณน้องนะครับจงไปสู่สุคติด้วยเถิด นะครับคิดว่าตอนนี้ศพน่าจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่ นี่นะทางบ้าน ท่านผอ.ท็อปนี่นะทางไปอากาศอำนวยเนาะ ก็คิดว่ารายละเอียดก็คงจะตามมาในวันพรุ่งนี้นะครับ เรื่องของการ <coughs> ตรวจสอบนะครับคณะกรรมการนิเทศนะครับทางอำเภอศรีสงครามเมื่อวานนี้นะครับคุณหมอสมจิตนะครับก็ได้สรุปออกมาแล้วนะครับได้สรุปออกมาแล้วว่า ในโรงเรียนอำเภอศรีสงครามนะครับที่ ได้ผ่าน นะครับที่ได้ผ่านการประเมิน นะครับทางครูบุคลากรที่เรียกว่าอะไรนะ ครูบุคลากร 85% นะครับนักเรียนนะครับนักเรียน 70% นะครับตอนนี้ทางหมอสมจิตก็สรุปมาแล้วนะครับก็จะนำเสนอสบคจังหวัดในวันนี้นะครับซึ่งก็มีโรงเรียนที่ผ่านนะครับก็มีทั้งหมดตอนนี้อัปเดต26โรงเรียนนะครับ ก็มีโรงเรียนบ้านในอินโอนาคอพัฒนาชุมชนเอื้องกอนาดีหนองบาเท้าปฏิรูปคำไฮหาดแพง ดงขวางเสียงเซาดอนสมอดอนแดงท่าบอ นะครับภูกระแตนาคำบ้านสวนวิทยาเซนโยเซฟศรีสงครามโพนก่อปากอูนปากอูนพดุงวิทย์สามผงวิทยาคมชุมชนบ้านสามผงบ้านแค ดงหนองบัว บ้านคาขามเปี้ยปากยามศรีวนชัยอุ่มไผ่ นะครับรวมแล้วณเวลานี้นะครับณเวลานี้ 6:59 น.นี่ก็26โรงเรียนนะครับท่านคุณหมอสมจิต ได้ส่งมาในไลน์นะครับเอ้าโรงเรียนที่อ่านไปทั้งหมดนะครับทั้งหมดก็ขอให้ได้เตรียมความพร้อม นะครับในการเปิดภาคเรียนนะครับในวันจันทร์นี้ซึ่งอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อมีการเปิดภาคเรียนแล้วนะครับก็อย่าลืมก็แล้วกันนะครับในเรื่องของมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้มงวดนะครับการจัดกิจกรรมแบบกลุ่มย่อยการดูแลด้านอาหารผ่านเกณฑ์อนามัยสิ่งแวดล้อม นะครับดูแลเรื่องการไปกลับตลอดเส้นทาง นะครับเรียกว่าต้องดูนะฮะเว้นระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือคัดกรองวัดไข้ลดแออัดทำความสะอาด นะครับมาตรการเสริมก็คงจะมีเรื่องของ การดูแลตนเองการใช้ช้อนกลางส่วนตัวกินอาหารปรุงสุกใหม่นะครับอ้าวอันนี้ก็ต้องดำเนินการนะครับทางเว็บของกระทรวงเฟซบุ๊กของกระทรวงศึกษาธิการ360องศาบอกว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับหรือว่าสอศ.นี่นะครับรับสมัครครูผู้ช่วยนะครับระหว่างวันที่15นะฮะก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับถึงวันที่23นะครับพฤศจิกายนนะครับสามารถที่จะสมัครได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับ เอามาดูข่าวทั่วไปบ้างนะครับ ผลวิจัยพบ เศรษฐกิจไทยแบบเก่า ไม่เหมาะกับโลกยุคใหม่ ไทยกำลังถูกทิ้งห่าง ด้านความสามารถในการผลิตอ้าวต้องเร่งมือนะท่านนายก กรุงเทพมหานครเตือน 11 ชุมชนเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนอีกครั้งคาดวันนี้ระดับน้ำสูงสุดเวลา 11 นาฬิกานะครับโอ้นะระวังนะครับสรุปข่าวรอบโลกเมื่อวานนี้นะครับ Welcome to the UK borders นะครับสรุปข่าวรอบโลกนะครับ9พฤศจิกายน 2564 เมื่อวานนี้นะครับผู้ฉีดซีโนแวค ซีโนฟาร์มเข้าอังกฤษได้ไม่ต้องกักตัว แบบจำลองเรือรบสหรัฐโผล่กลางทะเลทรายในประเทศจีน ญี่ปุ่นเสียชีวิตจากโควิดเป็นศูนย์ ครั้งแรกในรอบ 15 เดือน ผู้ติดเชื้อในเยอรมันพุ่งสูงสุดนับตั้งแต่เริ่มระบาด UN ห่วงปัญหาอดอยากในอัฟกานิสถานอาจเลวร้ายขีดสุดช่วงหน้าหนาวนี้มีแต่ลบลาค่าฟันก็อย่างนั้นแหละ นะครับสถานการณ์โควิดนะครับก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับลดลงเรื่อยเมื่อวานนี้ก็ มีผู้ป่วยเพิ่ม 6,000 เนาะ 6,904 รายนะครับดูจากกราฟแล้วก็ลดลงเรื่อยๆ นะครับเมื่อวานนี้ 9 พฤศจิกายนนะครับครบรอบ 87 ปีครูบาศรีวิชัยลงจอบ นะครับสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพโอ้โห87 ปีนะฮะไปหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับ ฟุตบอลเป็นยังไงเมื่อวานโอ้โหนะครับ True Bangkok United ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของตารางบอลฟุตบอลไฮลักซ์รีโวประเทศไทยแล้วนะครับบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ก็โอ้ย เสมอเนาะเสมออ้าวว่าวันนี้นี่น้ำมันขึ้นอีกแล้วครับท่านเอ้ย <laughs> ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วดีเซล ขึ้น50สตางค์พูดนะ B7 ขึ้น25ตังค์ดีเซล นี่ขึ้น25สตางค์ B20 ขึ้น25ตังค์นอกนั้นไม่ได้ขึ้นเนาะพวกเบนซินโอ้ย เป็นยังไงเนาะนะครับขึ้นเอาขึ้นเอาเถอะเนาะ นะครับขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอา <laughs> นะครับเอาสำหรับข้อมูลสำหรับวันนี้นะครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับก็สอดแทรกรายการนะครับหลังจากที่5นาทีแล้วก็จะมีข้อมูลข่าวสาร นะครับให้ต่อเติมต่อยอดนะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องของข้อมูลส่งท้ายนะครับวิธี5วิธีเซฟน้ำมัน นะครับเมื่อน้ำมันใกล้หมดกลางทางเอา1ใช้ความเร็วคงที่ นะครับก็ประมาณ60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เร่งเครื่องโดยไม่จำเป็น ไม่เร่งเครื่องยนต์โดยไม่จำเป็น2พยายามอย่าเบรกบ่อย นะครับเพราะต้องกลับมาเหยียบคันเร่งใหม่ นะครับจะทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันรถเพิ่มขึ้นประการที่3นะครับปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในรถทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์วิทยุระบบนำทางการชาร์จระบบไฟต่างๆ ประการที่4อย่าเปิดกระจกทั้งหมดเพราะเกิดแรงต้านของลมที่พุ่งเข้ามาในรถ แล้วรถต้องใช้แรงวิ่งมากขึ้นประการสุดท้ายนะครับเข้าเกียร์ว่างเมื่อจอดติดไฟแดง นะครับจะช่วยลดการกินน้ำมันของเครื่องยนต์ได้กว่า 3-40% โอ้นะครับเอานี่วิธีเซฟน้ำมันนะครับเยี่ยมเลย ขอบคุณข้อมูลดีๆทางเพื่อนพ้องน้องพี่ทางไลน์ นะครับทาง Facebook นะครับส่งเข้ามาโดยไม่ขาดสายวันนี้ท่านอาจารย์เชนท่านอาจารย์เชนท่านอาจารย์เชนปิดท้ายด้วยข้อคิดบอกว่า บางคนทำเป็นโกรธ เป็นฟืนเป็นไฟ เพราะเขาทำให้คุณโกรธ บางคนทำเป็นเจ็บแทนตาย เป็นเจ็บแทบตาย ทั้งที่ทำให้คุณเจ็บกว่า อย่าเชื่อทุกสิ่งที่เห็นกับตา อย่าหลงในมารยาของคนโอ้โห นะครับ มีการต้มกันอะไรเยอะแยะมากมายเลยในโลกปัจจุบันนี้นะครับ เพราะนั้นอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครก็แล้วกันเนาะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับ สมพงษ์ อุมวัน พร้อมพันธ์ กุลภา วันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ